ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับเรากลับมาอัปเดตบทวิเคราะห์ราคาทองคำรอบเช้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ สำหรับเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่นะครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเราแบบนี้ส่วนใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเราก็สามารถแอดไลน์แอดหรือกดลิงก์เปิดบัญชีที่รายละเอียดด้านล่างวิดีโอกันเข้ามาได้เลยนะครับหรือใครสนใจเข้ามาร่วมพูดคุยในกลุ่มกับเรานะครับหรือเข้ามารับชมในส่วนของห้องซูมนะครับในระบบหลังบ้านสอบถามพูดคุยกันหลังไมค์สดๆก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ไม่ได้มีเงื่อนไขหรือค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูกันที่ภาพเดือนกันก่อนครับภาพเดือนต้องบอกว่า ยังมีแรงกดดันนะครับจากเดือนที่แล้วมาอยู่นะครับสำหรับเดือนเมษายนนะครับ ต้องบอกว่าเป็นแรงกดดันที่ส่งมาถึงเดือนพฤษภานี่แหละแต่ได้รับสัญญาณมาแล้วนะครับสิ่งที่ควรระวังคือรับสัญญาณมาแล้วรับสัญญาณมาเร็วด้วยครับตั้งแต่ต้นเดือนด้วยเพราะฉะนั้น ยังต้องระวังนะครับว่าในช่วงปลายเดือนจะมีแรงซื้อกลับหรือเปล่านะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเป้าหมายยังมองอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับเพราะฉะนั้นอาจจะมีแรงขายต่อเนื่องได้อันนี้ต้องคอยระวังกันด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดว่า มีการ rebound หรือมีสัญญาณกลับตัวเข้ามาเร็วๆหรือมีการเหวี่ยงตัวกลับขึ้นมาเนี่ยอันนี้ต้องระวังว่าราคาจะกลับมาเล่นในโซนบนอีกครั้งหนึ่งซึ่งอาจจะมีโอกาสแรงซื้อเยอะขึ้นถึง สองพัน ได้นะครับอันนี้ยังติดตามอยู่เพราะว่าเนื่องจากภาพรวมนะครับยังเป็น sideway up อยู่สำหรับภาพของเดือนนะครับกรอบแนวโน้มมันมีโอกาสที่จะยกตัวยก high ยก low อยู่นะครับเพราะนั้นจะต้องระวังอยู่แต่ยังไง low ที่มองไว้ตรงนี้นะครับถ้าเกิดเล่นในกรอบ sideway up ของเราไม่ผิดพลาด หนึ่งพันแปดร้อย ครับ นะเดี๋ยวจะต้องติดตามกันต่อนะครับว่ามีสัญญาณเตือนอะไรยังไงกันบ้างก็ต้องคอยอัปเดตกันเรื่อยๆนะครับอ่ะมากันที่ภาพของ week นะครับภาพ week ต้องบอกว่าราคาตอนนี้กำลังทดสอบแนวรับสำคัญนะครับที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ นะครับตรงนี้มีอะไรมีแนวรับระดับ week ครับนะแนวรับระดับ week หรือ ดับเบิลยู หนึ่ง ที่เราติดตามกันอยู่ทีนี้ใครที่ไม่เข้าใจชื่อเทรนอะไรพวกนี้นะ ดับเบิลยู หนึ่ง เอ็ม เอ็น สอง เอ็ม เอ็น หนึ่ง ดี หนึ่ง ดี สอง ยังไง รบกวนครับ ไปติดตามรับชมในส่วนบทวิเคราะห์ภาพประจำสัปดาห์ก่อนที่ผ่านมานะครับจะได้อัปเดตเทรนด์กันด้วยว่าเทรนด์แต่ละตัวตรงไหนยังไงกันบ้างนะครับมีตั้งแต่ day week เดือนแล้วก็สี่ชั่วโมงกันด้วยนะครับยังไงก็จะได้อัปเดตแล้วก็เข้าใจได้ตรงกันนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ แนวรับสำคัญครับแนวรับระดับ week ด้วยถ้าหลุด เป้าต่อไป หนึ่งพันแปดร้อย นะครับแต่จริงๆนะถ้าหลุด ดับเบิลยู หนึ่ง นะครับ ผมมองว่ามีโอกาสที่จะเปลี่ยนเทรนและลงมาเล่น หนึ่งหกห้าศูนย์ ได้นะครับแต่ว่าการมาเนี่ยผมมองว่าการมาอาจจะมีลีลาหน่อย หนึ่งพันแปดร้อย นะครับยกแรกยกต่อมานะครับอาจจะ rebound กลับมา หนึ่งพันเก้าร้อย สิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ได้อะไรประมาณนี้แล้วก็อาจจะลงมา take ตัวเล่น หนึ่งหกห้าศูนย์ ก็ได้ อันนี้คือกรณีของการหลุด หนึ่งพัน หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ นะครับอันนี้เป็นภาพของ week นะแต่ยังไงเดี๋ยวค่อยไปคุยกันตอนนี้ยังไงซะก็ตามยังไม่หลุดเพราะฉะนั้นมีโอกาสจะ rebound ได้เช่นกันนะครับและถ้าเกิดว่ากลับตัวไวกลับตัวแค่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ นะครับการยก low ของเดือนจะสูงขึ้นนั่นหมายความว่ามีโอกาสจะวิ่งเป็น strong trend ได้นะครับนั่นหมายถึงการขึ้นที่แข็งแรงระดับภาพเดือนนะเพราะนั้นเดี๋ยวจะต้องติดตามรับชมจุดนี้กันอยู่ด้วยต้องบอกว่าใกล้แนวรับสำคัญเหลือเกินนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูในภาพของ day ครับภาพ day ต้องบอกว่าตอนนี้เมื่อวานนะครับเมื่อวานเนี่ยต้องบอกว่าส่งสัญญาณนะครับที่ ยังให้น้ำหนักว่าวันนี้ยังมีโอกาสที่จะปรับตัวทำ low ได้ต่อเนื่องและมีโอกาสปิดแดงได้ต่อเนื่องนะครับแต่จะเป็นสัญญาณหลอกหรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวจะต้องติดตามกันนะครับต้องมาติดตามแนวต้านสำคัญแนวรับสำคัญว่าจุดไหนคือจุดเปลี่ยนของเทรนด์การลงซึ่งแน่นอนล่ะการปรับตัวลงมาแบบนี้ครับ มันจะมีแนวโน้มมีเทรนด์มาอยู่ที่ประกบประกอบราคาลงมานะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดราคาไม่สามารถยกตัว ผ่านเทรนด์ที่พาลงมาชุดนี้ได้นะครับก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลงได้ต่อเนื่องนะครับแต่ถ้าเกิดว่าราคาเนี่ย break trend ที่พาลงมาเนี่ย อาจจะเป็นการ sideway ออกข้างหรือพักฐานอีกรอบหนึ่งนะครับนั่นหมายถึงการกลับเข้าสู่การ sideway down ระดับสี่ชั่วโมง นะครับซึ่งตอนนี้การปรับตัวลงมาชุดนี้เนี่ยในช่วงตั้งแต่ช่วงปลายเดือนนะครับช่วงประมาณยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าเนี่ยเริ่มออกทรงออกข้างเป็น sideway นะครับเพราะฉะนั้นการ sideway ชุดนี้เป็น sideway เตือน การทดสอบ การกลับตัวระดับ week หรือไม่ที่เราได้พูดคุยกันเมื่อสักครู่นะครับเพราะอย่างที่บอกว่าตอนนี้ระดับ week form ตัว ที่บริเวณบริเวณแนวรับสำคัญหนึ่งแปดห้าศูนย์อยู่เพราะฉะนั้นถ้าจุดนี้สัญญาณเตือนจากสี่ชั่วโมงชุดนี้เกิดขึ้นจริงอาจจะต้องมีการ break trend บริเวณ ดี สอง กลับขึ้นมานะครับซึ่งถ้าเกิดมีการ break ตรงนั้นเกิดขึ้นอาจจะเป็นการเปลี่ยนแนวโน้ม นะครับในช่วงต้องจะเรียกว่ายาวได้ไหมเป็นการเปลี่ยน wave เปลี่ยนคลื่นนะครับแต่แนวโน้มระดับ week ยังเหมือนเดิมจริงๆแนวโน้มระดับ week ยังเป็นทิศทางของการ sideway up อยู่ด้วยเช่นกัน ในเดือนก็ยังเป็น sideway up อยู่เพราะฉะนั้น ที่เราเล่นกันเนี่ยเราเล่นแค่ wave wave นี้ถูกไหมครับเราเล่นแค่คลื่นเดียวเราเล่นแค่ wave เดียวของภาพใหญ่เราไม่ได้เล่นทั้งคลื่นถูกไหมเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นแค่ wave เดียวเท่านั้นไม่ใช่เล่นทั้งแนวโน้มนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดราคา break ดี สอง ขึ้นมาเนี่ยนั่นหมายถึงการจบแค่ wave นี้ นะครับ wave ต่อไปยังมองที่มีโอกาสปรับตัวขึ้นสูงได้นะครับอันนั้นเดี๋ยวจะต้องติดตามกันต่อนะก็เดี๋ยวรอดูครับว่าจุดนี้จะกลับตัว ลงมาเล่น แดนลบได้หรือไม่สำหรับวันนี้อ่ะทีนี้สิ่งที่เราพูดถึงคืออะไรนะครับต้องบอกว่า ผมขอพูด pattern เมื่อสักครู่นิดหนึ่ง pattern ของสี่ชั่วโมงที่เราได้พูดคุยกันว่าตอนนี้มันเป็น sideway down อยู่ อ่านะครับ sideway down อยู่ถูกไหมครับแต่ว่าการที่ราคาพาจากกรอบด้านบนลงมาด้านล่างมันมีเทรนด์ชุดนี้นะครับก็คือเราเล่นหนึ่ง wave คนที่เล่นสั้นก็คือเล่นหนึ่ง wave หนึ่งคลื่น ของภาพที่มันย่อยลงมานะครับแต่ส่วนผมเนี่ยอาจจะไปเล่น wave หนึ่งของ week นะครับเป็นเล่นการ wave หนึ่งของเดือนอะไรประมาณแบบนั้นนะครับรอบมันก็จะยาวขึ้นนะแต่ถ้าเกิดใครเล่นสั้นๆมองสั้นๆนะครับ สามารถเกาะเนี่ยครับ wave หนึ่งของสี่ชั่วโมงชุดนี้ได้ นะครับ wave ชุดนี้นั่นเองเพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องบอกว่าใกล้โซนแนวรับนะครับคนที่เล่นลักษณะของ sideway down หรือเล่นกรอบสี่ชั่วโมงเนี่ยต้องบอกว่าเล่นในแผนของ ของภาพสั้น นะครับเล่นในกรอบสั้นๆก่อนนะครับอันนี้คนที่เล่นสั้นนะ แต่ว่าชุดนี้เนี่ยจะกลับตัวขึ้นมาได้หรือไม่มันก็จะมีเทรนด์อย่างที่ผมบอกมันจะมีเทรนด์ประกอบลงมาซึ่งตอนนี้ราคาก็ยังไม่ได้หลุดเทรนด์ออกมานะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะได้เห็นเทรนด์ชุดนี้ ในหนึ่งชั่วโมงและสิบห้านาที นะเพราะฉะนั้นถ้าราคานะครับเป้าแรกจริงๆถ้าเกิดหลุดมาได้เนี่ยจะมีกรอบที่ ดี สอง นะครับหรือราคาเป้าหมายบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ นะครับเป็นเป้าแต่ตราบใดก็ตามที่ยังไม่หลุดเทรนด์ย่อยชุดนี้ผมยังให้น้ำหนักภาพของการลงซะมากกว่านะครับมีอาจอาจจะเป็นการ continue wave ในภาพย่อยก็ได้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วอย่าลืมว่าเมื่อวานเนี้ยสัญญาณของเดนส่งมาเนี่ยให้น้ำหนักมีโอกาสที่จะปรับตัวลงต่อสำหรับภาพสีสำหรับภาพวันวันนี้ นะครับเพราะฉะนั้นยังต้องระวังยังต้องคอยหาสัญญาณยังต้องตามหาพฤติกรรมแถวนี้ว่าตอนนี้กรอบเทรนเนี้ยจะหลุดไม่หลุดนะครับถ้าหลุดมาได้สี่ชั่วโมงอาจจะวิ่งแบบนี้อีกครั้งหนึ่งก็ได้ครับ นะเดี๋ยวต้องไปติดตามรับชมกันต่อนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูที่ที่หนึ่งชั่วโมงครับ อ่ะเทรนด์ที่เราพูดคุยกันเมื่อสักครู่นี้อย่างที่ผมบอก wave ชุดนี้คือ wave ที่เล่นลงมา หนึ่งขาหนึ่ง wave ของสี่ชั่วโมงนะครับหรือหนึ่งคลื่นของสี่ชั่วโมงนั่นเองเทรนด์ที่พูดถึงคือเทรนด์นี้ที่เราคุยกันตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละ เพราะฉะนั้นตราบใดก็ตามที่ยังไม่ได้หลุดขึ้นมานะครับผมให้ราคาไว้ตรงนี้บริเวณหนึ่งเก้าขออภัยครับหนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ไม่ควรหลุดขึ้นมานะครับเพราะถ้าเกิดหลุดขึ้นมานั่นหมายความว่ามีโอกาสที่ภาพของสี่ชั่วโมงจะกลับมาเล่น ในลักษณะของ sideway ต่อได้และถ้ามาเริ่มต้นการ sideway ตรงนี้ฐานอยู่ตรงนี้สังเกตนะครับฐานอยู่ตรงนี้แล้วยกตัวแล้วทะลุ ดี สอง ด้วย แล้วถ้า day ปิดยืนเหนือ ดี สอง ได้สมมุตินะครับถ้า day นะผมเน้นที่ว่า day นะเพราะว่าตรงนี้เราเห็นแล้วว่า day ไม่สามารถยืนได้แต่สี่ชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงอ่ะยืน ดี สอง มาหลายครั้งแล้วนะครับในจุดที่ยืน ดี สอง ก็คือบริเวณนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราไปดูที่ day นะครับ day ไม่สามารถยืนได้เลยสักครั้งเดียวเพราะฉะนั้นอาจจะมีการหลุดขึ้นมาอย่าเพิ่งรีบตื่นตระหนกกันไปรอดู day จบก่อนนะครับเพราะเมื่อไหร่ก็ตามถ้า day จบมีโอกาสที่ day เนี่ยจะพากลับขึ้นไปเล่น หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ ก็ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะเพราะฉะนั้น ตอนนี้ต้านสำคัญของการเป็นคลื่นนี้หรือคนที่เล่นสั้นในคลื่นนี้ ให้หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ครับไม่ควรหลุดขึ้นมายืนนะครับหย่อนหย่อนหน่อยก็หนึ่งแปดเจ็ดห้านะครับไม่ควรหลุดขึ้นมายืนนะครับเพราะถ้าเกิดยืนมีโอกาสที่จะจบ คลื่นนี้ได้นะเพราะนั้น ยังลุ้นต่อครับว่าตรงนี้จะยังมีโอกาสปรับตัว ลงได้ต่อเนื่องตามสัญญาณของภาพวัน เมื่อวานที่ส่งมาด้วยนะครับนี่คือกรอบของวันเมื่อวานนี้ นะครับจะเห็นว่าปิดแดงลงมาต่อเนื่องเห็นไหมครับเพราะนั้น วันนี้ มีโอกาสลงได้ต่อเนื่องเช่นกันนะครับแต่ไม่ควรหลุดหนึ่งแปดเจ็ดศูนย์นะครับถ้าเกิดจะเป็นการลงที่แข็งแรงนะ อ่ะภาพของสิบห้านาทีครับจริงๆก็ยังไม่ได้มีอะไรมากครับประกอบกับภาพของหนึ่งชั่วโมงเมื่อสักครู่แหละนะครับก็เดี๋ยวรอดูพฤติกรรมบริเวณหนึ่งแปดเจ็ดศูนย์นะครับถึงหนึ่งแปดเจ็ดห้านะครับในโซนแถวนี้ว่าจะกลับตัวลงมาได้หรือไม่นะครับสิบห้านาทีอาจจะมี false breakout บ้างอะไรบ้างเป็นเรื่องปกตินะครับแต่ว่าเทรนนี้เราตีจากหนึ่งชั่วโมงเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นใช้หนึ่งชั่วโมงในการประกอบดูเป็นหลักละกันอาจจะมี false ในสิบห้าแต่ว่าหนึ่งชั่วโมงอาจจะไม่หลุดก็ได้เพราะนั้น เกาะชั่วโมงไปก่อนตอนนี้สิบห้ายังไม่เห็นเทรนอะไรที่เป็น strong trend และชัดเจนหรือน่าจะไล่สักเท่าไหร่นะครับนี่จะเป็นมุมมองสำหรับทองคำของเราในรอบเช้าวันนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเราแบบนี้ส่วนใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเราครับก็สามารถแอดไลน์แอดหรือกดลิงก์ที่รายละเอียดด้านล่างวิดีโอกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนให้กับทีมงานได้ทำคลิปทำเนื้อหาดีๆแบบนี้กันออกมาให้ หรือใครที่สนใจเข้ามาร่วมพูดคุยในกลุ่มนะครับหรือเข้ามาร่วมพูดคุยในระบบ Zoom ในระบบหลังบ้านสอบถามพูดคุยกันสดๆก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ไม่ได้มีเงื่อนไขหรือค่าใช้จ่ายใดๆสำหรับวันนี้เช้านี้ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่ในรอบค่ำขอบคุณครับ